สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม ลุงโดกับป้าเอเจ้า วันนี้อยู่ที่เดิมเจ้าห้วยตึงเฒ่า
สวัสดีครับ
วันนี้แดดดีนะเจ้า ปุ่นเกาไม้แห้งเปิ้นมีคนมาเยอะเลย นี่เฮามาขวายนะเจ้า มาอยู่ที่เดิมที่เดิมเฮาบ่มีคนมานะคะ แต่ว่าช่วงก่อนน่าจะมีเนาะ มีคนก่อไฟตรงนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะเจ้าว่าวันนี้เราจะได้ปลาก่อนนะเจ้า ตอนแรกว่าจะย้ายเนาะลุงเนาะ
ครับ
ตอนแรกว่าจะย้ายไปตรงที่จอมปลวกที่เราเคยจอมเมื่อก่อนนะเจ้า ขึ้นไปขึ้นมาฮะเอาที่เดิมก็ได้ เพราะว่ารอบแล้วเราบ่ได้ป่านะเจ้าคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็เลยอ่ะมาลองเนาะเป็นตาอากาศหรือว่าเป็นตาอะหยัง อาหารเดิมวันนั้นน่ะนะเจ้า อาหารที่ผสมไว้นะเปรี้ยวแล้วล่ะ ยังเปรี้ยวเลย โอ้โหจะได้ผลก็เจ้า มาลุ้นกันนะเจ้า คุณผู้ชมเจ้าลงไม้แรกเก้าโมงกึ่งเจ้า
หมด
หมดสปูนแล้วกะ
ครับ
อันที่มันปุด
ป่ามันสั้นลง
ที่มันปุดฮะมันก็คะ
หืม
อันที่มันปุดฮะมันก็
นั่นนะ
แต่ที่จริงลุงต้องขว้างไก่กว่านี้แหมน้อยนะเนี่ย ก็ซื้อสายมาเปลี่ยน ระวังหนาขว้างแหงมันมดมันปึ๊ดไปเลยนะ เอ้าทำไมไปไกลจังอะ ฮะ ทำไมมันห่างกับคนละโยชน์อย่างนั้นน่ะ
มันเด้งกลับ
แกนนี้ต้องเอาลงตรงกลางละ
ใช่ไอ้นี่ลงกลาง
ลุงขว้างบ่ลงหลุมเดียวกันเลยอ่ะ ลุงขว้างสเปะสปะมาก อันนั้นน่ะอยู่ที่เดียวกัน แต่อันนี้มันมาทางซ้ายหน่อยเป็นยัง โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันนะเจ้าคุณผู้ชม เดี๋ยวป้าเอจะลงตะกร้อก่อน แต่ว่าเดี๋ยวสวยขวายจะให้ลุงเปลี่ยนละ ป้าเอแบบประสบผลสำเร็จกับตะกร้อเลย ต้องเอาเป็นเบ็ดจืนนะจ๊ะ ขอเดียว ถึงจะประสบผลสำเร็จ <laughs> โอเคเจ้า เดี๋ยวมาลุ้นกันนะเจ้า ปลาออกดีเทาะวันนี้ ปลาแบดนะเจ้า ปลาแบดปลาตองหรือเปล่า ปลาใหญ่ยังมาเห็นออกเด้อนะเจ้า เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะ คุณผู้ชมเจ้า ตัดหั่นป่าบักกินเลย ย้ายนะเจ้า ย้ายมาตรงจอมปลวกนะเจ้า ในโมงนี่เนาะ เอาป่าน้อยนะเจ้า ในนี่มันน่าจะได้ป่าใหญ่เนาะ มาเอาป่าน้อยให้คุณผู้ชมดูดีกว่า ป่าน้อยก็จะได้ก็มาหูนะเจ้า เปิ้นนั่งตั้งหน้าหันเปิ้นก็ว่า ยังไม่ได้สักตัวเตื่อ มาลุ้นกันดูเจ้า มาดูลุงจะได้ก็เนาะ ลุงก็เอาตะกร้อลงนะเจ้า อาหาร ลุงเปิ้อาหารตัว โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเจ้า คุณผู้ชมเจ้า สามโมงแล้ว
แม่น
มาได้สักตัวเจ้า ได้ปลาหมอช้างเหยียบมาตัวเดียว
แม่นแม่น
ป้าเอปล่อยไปละเจ้า ว่าจะปิกกันแล้วนะเจ้า วันนี้ก็ปามแหมแล้ว
ไอ้บ่อตกกุ้งเนี่ยนะ
สองวันแล้วเนาะเฮาปาม สองรอบละ ถ้าจะได้ยางห้อยตึงเท่าสักพักเจ้า ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะเจ้า เป็นกำลังใจให้กาม เดี๋ยวลองหาอย่างอื่นให้คุณผู้ชมดูเนาะ
เขาเขาบ่เปิดบ่อพวกแบบบ่อปูบ่อปลาบ่อของพนันเนี่ยล้วนๆนะ
วันนี้ลุงโดกับป้าเอขอตัวลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม
เออไม่ไม่บ่อบ่อ
ลาไปกับความป่ำเจ้า
บ่อปลาจะเปลี่ยนนะ บ่อปลาเปลี่ยนนะเขาจะเปิดแข่งเปิดอย่างเงี้ยมันมีเออเนี่ย
ก็บ่มีใครได้นะเจ้า ตั้งนอกก็มีคนจอมเนาะ นอกออกไปปูนนะเจ้า
แม่นแม่น
ก็บ่มีใครได้ ถ้าจะเป็นอากาศแต่เลยเนาะ หนาวเจ้า
แม่น
โอเค ฝากคุณผู้ชมติดตามดูคลิปหน้าตัวนะเจ้า
หมูนี่เขากินถ้าถ้าเขา
สวัสดีเจ้า
เขาเกิดดีๆเขาได้กินระยะยาวนะ